สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่อง PlaiMam Channel ค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพาแม่เหมยกับน้องใบบุญนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ พามาเดินธรรมชาติเสร็จแล้วเราก็จะพาไปเล่นน้ำนะคะ พาไปอาบน้ำ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ อาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ ดูตุตะ ดูตุตะ <laughs> ดูน้องใบบุญนะคะแม่ๆค่ะว่าจะกล้าลงหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะจะกล้าลงถังหรือเปล่านะคะ โอ้ยขาขึ้นแล้วค่ะ <laughs> สาดพ่อด้วยนะคะมีการเหยาพ่อสาดพ่อด้วย ถูแล้วลูกถูแล้วไหมถู อาบน้ำนะคะ จะได้สดชื่น ตอนนี้แม่เหมยก็ทำการถู ร่างกายนะคะ ไอ้บุญก็กวนพ่ออยู่ทางนู้นนะคะแม่ๆค่ะ สงสัยจะอยากลงอ่างนะคะ ถูแล้วถูแล้ว แม่เหมยถูแล้ว ถูแล้วถู ถูแล้วถูแล้ว ถูตะถูตะ ถูก่อนถูก่อนถูถูถูลูกถูทำความสะอาดก่อนนะคะ ถูเร็ว โอ้ได้ท่อแล้วนะคะแม่ๆคะไปเอาท่อมาเล่นแล้วตอนนี้ ได้ของเล่นชิ้นใหม่แล้ว ภาพมุมกว้างนะคะลูกสาวเล่นท่อน้ำอยู่แม่ก็ถูทำความสะอาด แม่เหมยนะคะ มีความสุขซะเหลือเกินนะคะทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ <laughs> ดื้อนะคะเด็กดื้อ เด็กดื้อไม่อยู่กับ ที่นะคะ ดูจะปีนถังให้ได้เลย <laughs> โอ้ยอาบน้ำนะคะกว่าจะเสร็จนะคะแม่ๆคะ ตุตะของเราซนเหลือเกินไม่อยู่กับที่เลย
โอ้ย
ถูแล้วถูถูถู ถูก่อนลูกถู อาบน้ำเสร็จก่อน ดูเตะท่อเตะท่อแล้วเตะท่อแล้ว ถูลูกถูถูก่อน ถูก่อนถู ถูแล้วแล้วถู นี่ตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำนะคะอาบน้ำชำระร่างกายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวท่องเที่ยวป่านะคะ
โอ้ยมามา เอา
อาบแต่เช้าเลย มาดูกันนะจะพาแม่เหมยกับน้องใบบุญไปไหนนะคะอาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ สดชื่นนะคะเดี๋ยวน้องสดชื่นมากเลย ได้เล่นน้ำ <laughs> ดุกดิกดุกดิกนะคะไม่อยู่ กับที่นะคะตุตะของเรา ใช้แปรงขัดด้วยนะคะแม่ๆค่ะ ถูกใจนะคะถูกใจตุตะเลยนะคะตอนนี้ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมคลิปของเรานะคะรับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ พ่อสาดให้แม่เหมยด้วยพ่อ ยุงก็เยอะนะคะแม่ๆค่ะ ดูตุตะดูตุตะ ดูตุตะขูดเลย <laughs> เล่นแล้วนะคะตอนนี้อาบน้ำเสร็จก็จะเล่นดินเล่นโคลนนะคะ แม่หมวยก็สุดยอดเลยนะคะ ถูจนดำเมี่ยมเลยนะคะ โอ้มีความสุขซะเหลือเกินนะคะแม่คะ ถูก่อนลูกถูก่อนทำความสะอาดยังไม่เสร็จเลย อาบน้ำก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวก่อนนะคะอาบน้ำเสร็จก็จะพาไปเที่ยวแล้วนะคะ ขัดแปรง <laughs> เนี่ยค่ะ ดูตุตะยืนโอ้ยสนุกใจเลยนะคะ มีความสุขซะเหลือเกินได้เล่นดูปีนแล้วนะคะแม่คะ <laughs> เดิน แม่หมวยถ่ายก็เวียนหัวแล้วนะคะแม่คะใบบุญเดิน ไปเดินมา
โอ้ย เปียกนะ ดีไหม
<laughs>
มาหัวมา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  มามามา มา
นี่ได้ของเล่นชิ้นใหม่นะคะ
เอาไป มามา
<laughs> แม่เรียกค่ะ โอ้ยยุงกัดเยอะมาก วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ